พี่อ่ะชื่อครูปราง คือพี่อ่ะมาเป็นครูฝึกสอนแถวในชุมชน ทีเนี้ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนน้องเรื่องจำนวนจริงของม.4 แต่เดี๋ยวครูอธิบายก่อนว่าถ้าเราเรียนจำนวนจริงแล้วเราได้อะไรบ้างอันแรกอ่ะคือนักเรียนอ่ะสามารถอธิบายโครงสร้างของจำนวนจริงได้ อันที่สองก็คือนักเรียนสามารถใช้ความรู้เกี่ยวกับจำนวนจริงในชีวิตประจำวันได้ แล้วข้อที่สามก็คือนักเรียนอ่ะมีทัศนคติที่ดีในการเรียนคณิตศาสตร์ โอเค แต่ว่าความรู้ก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่น้องจะเรียนเรื่องจำนวนจริงเนี่ยน้องต้องมีความรู้เกี่ยวกับตรรกะจำนวนตรรกยะจำนวนตรรกยะจำนวนเต็มของมอต้น โอเค แล้วก็อ่ะพี่ถามก่อนจำนวนจริงคืออะไรน้องคุ้นๆไหม
ครับผมคุณ
คุ้นๆใช่ไหม
คืออะไร
ถ้าน้องจำไม่ได้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยก็ได้จำนวนจริงอ่ะ ก็คือจำนวนที่ประกอบไปด้วยเนี่ยถ้าน้องดูตามแผนผังเนี่ยประกอบไปด้วยจำนวนตรรกยะแล้วก็จำนวนตรรกยะ ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าจำนวนจริง แต่ว่าเสร็จทีเนี้ยถ้าน้องดูตามแผนผังนะมันก็จะมีเนี่ยจำนวนตรรกยะมีจำนวนเต็มนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่มาบอกนิยามให้ว่าคืออะไร โอเค อันแรกจำนวนจริงเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าประกอบไปด้วยเนี่ยเซตของจำนวนที่แสดงบนเส้นจำนวนประกอบไปด้วยจำนวนตรรกยะแล้วก็จำนวนตรรกยะอันนี้คือจำนวนจริง แล้วถามว่าจำนวนตรรกยะคืออะไรใช่ไหม จำนวนตรรกยะก็คือจำนวนที่สามารถ เขียนในรูปเศษส่วนได้ อย่างเช่นเหมือนเลขหนึ่งอย่างเงี้ยสมมตินะหนึ่งก็สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ก็คือเป็นหนึ่งหารหนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นเลขลบห้าอย่างเงี้ยลบห้าก็เขียนเป็นรูปของลบห้าหารหนึ่งได้อะไรเงี้ยเศษส่วน ใช่หรือว่าเนี่ยที่เขาบอกว่าหรือทศนิยมซ้ำอย่างเช่นอะไร0.99ซ้ำอย่างเงี้ยก็สามารถเขียนเป็นทศนิยมซ้ำได้อะไรเงี้ยเป็นรูปเศษส่วน อ่ะโอเคแล้วก็ จำนวนตรรกยะก็เมื่อกี้ตรรกยะเราเขียนเป็นเศษส่วนได้ถูกไหมแต่ว่าอตรรกยะก็คือเขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้
ใช่
อย่างเช่นเหมือนค่ารากที่สองเนี่ยอันนี้ ไม่รู้ว่าน้องจำได้หรือเปล่าค่ารากที่สองอ่ะก็คือมันจะมีค่าประมาณ1.414เท่าไหร่ไม่รู้แบบโคตรเยอะ ก็มันก็เลยไม่สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งค่าพายน้องน้องจำค่าพายได้ปะมีค่าเท่าไหร่
ไม่
จำไม่ได้ใช่ไหมค่าพายอ่ะมันจะมีค่าประมาณ3.14เท่าไหร่ไม่รู้อะก็เขียนเศษส่วนไม่ได้
ค่ะ
โอเคแล้วก็ อันนี้คือเรื่องจำนวนเต็มจำนวนเต็มอ่ะก็คือจำนวนที่ไม่มีเศษส่วนหรือทศนิยมรวมในจำนวนนั้นก็คืออย่างเช่นเหมือนเนี้ยเลขหนึ่งอันนี้เลขหนึ่งเนี่ยก็เป็นจำนวนเต็มถูกไหม
ใช่
อันนี้เหมือน-5อย่างเงี้ย-5ก็เป็นจำนวนเต็มถูกไหมก็คือจะไม่มีไอเศษสองเนี่ยไม่เกี่ยวไอทศนิยมก็ไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วจำนวนเต็มอ่ะก็เนี่ยที่พี่บอกว่ามันจะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มบวกหรือว่าจำนวนนับอย่างเช่น1 2 3 4 5อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าจำนวนนับอันนี้ก็คือเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบก็คือเนี่ย-5อันนี้ก็คือจำนวนเต็มลบแล้วก็0อันนี้ก็เป็นจำนวนเต็มเหมือนกัน
ใช่
ใช่ปึ๊บทีนี้อันนี้คือเส้นจำนวนพี่ว่าน้องอาจจะคุ้นๆแต่ว่าอาจจะลืมนะเวลาอันเนี้ยเส้นจำนวนใช่ไหมน้องดูนะเส้นจำนวนอ่ะถ้าไปฝั่งซ้ายใช่ไหมฝั่งซ้ายอ่ะมันจะเป็นจำนวนเต็มลบแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งขวาจำนวนจะเป็นจำนวนเต็มบวก
บวก
ใช่แต่ว่าเลขศูนย์นี่ก็คือจำนวนเต็มศูนย์ก็คืออยู่ที่เดียวโอเคปึ๊บทีเนี้ยเรื่องที่สองที่ครูจะสอนก็คือพอครูสอนเขาว่าจำนวนจริงใช่ไหมมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าระบบจำนวนจริงระบบจำนวนจริงอ่ะเขาบอกว่าจะประกอบไปด้วยเซตของจำนวนจริงและการดำเนินการอย่างเช่นการบวกและการคูณก็เคยง่ายเหมือนเมื่อกี้ใช้จำนวนจริงครูบอกว่ามันมีจำนวนตรรกยะบวกจำนวนตรรกยะใช่ไหมแล้วก็ตรรกยะเกิดจากจำนวนเต็มกับจำนวนไม่เต็มก็คือตามแผนผังเมื่อกี้ซึ่งไอ้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเอาทั้งหมดมาเป็นเซตใช่ไหมก็คือมันสามารถเขียนในรูปของเซตของจำนวนจริงได้แล้วก็การดำเนินการเนี่ยก็คือที่น้องเคยเรียนแต่ประถมก็คือเรื่องของการบวกลบคูณหาร
อืม
ก็อันนี้เขาเรียกว่าการดำเนินการโอเคก็จะรวมกันแล้วได้เป็นระบบจำนวนจริงขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยน้องเห็นป่ะ2 บวก 3ได้5ถูกไหม6 ลบ 1ก็ได้5 5 5คูณ 1ก็ได้5แล้วก็10หาร2ก็ได้5
อ่า
แต่น้องเห็นแปลว่าทั้งหมดเนี่ยได้5หมดแต่น้องเห็นแปลว่าในเรื่องของการดำเนินการก็คืออันนี้เป็นบวกใช่ไหมอันนี้เป็นลบอันนี้เป็นคูณอันนี้เป็นหารเห็นไหมว่าไม่เหมือนกันเลยซึ่งตรงนี้ที่พี่บอกว่าในเรื่องของระบบจำนวนจริงอ่ะจะเป็นได้ก็คือจะต้องมีตัวดำเนินการที่ต่างออกไป
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังได้ค่าเดียวกันโอเคทีเนี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่ละเนื้อหาใหม่ก็คือเนื้อหาของม.4 มันจะมีเพิ่มมาอยู่ประมาณ2เรื่องใหญ่ๆอันแรกก็คือจะเป็นเรื่องของสัจพจน์การเท่ากันอันเนี้ยมันจะมีอันแรกมันจะมีมันจะมีอยู่ทั้งหมด3เรื่องก็คืออันแรกคือกฎการสะท้อนอันที่2กฎการสมมาตรแล้วก็อันที่3คือกฎการถ่ายทอด อันแรกก่อน อันแรกกฎการสะท้อนอ่ะอันนี้พี่พูดตามนิยามนะ อันนิยามอ่ะเขาบอกไว้ว่าสำหรับจำนวนจริง A จะได้ว่า A เท่ากับ A อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าน้องแทน A เป็น1ใช่ไหม1อ่ะก็ต้องมีค่าเท่ากับ1เหมือน8ถ้าสมมติพี่แทน A เป็น8ใช่ไหม8ก็ต้องเท่ากับ8อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือกฎการสะท้อน แล้วก็ กฎการสมมาตรนิยามของกฎการสมมาตรก็คือ สำหรับจำนวนจริง A และ B ถ้าเกิดว่า A เท่ากับ B แล้ว B เท่ากับ A ก็คืออย่างเช่นเหมือนเนี้ยตอนแรกสมมติว่าพี่ให้ A เป็น6ใช่ไหม แล้ว B คือ3คูณ2แล้ว พี่ก็สลับจาก B ตรงเนี้ยมาอยู่ตรงนี้มันก็คือเป็น3คูณ2ถูกไหมเท่ากับ6ก็คือหมายความว่ามันก็จะยังได้ค่าเดียวกัน อะไรเงี้ย อันนี้คือกฎการสมมาตรแล้วก็อันสุดท้ายก็คือกฎการถ่ายทอด กฎการถ่ายทอดนิยามเขาบอกว่าสำหรับจำนวนจริง A B และ C ถ้าเกิดว่า A เท่ากับ B และ B เท่ากับ C แล้ว A เท่ากับ C อย่างเช่นสมมติว่าครูให้ A เป็น6แล้วกัน แล้วก็ B เป็น3คูณ2 6กับ3คูณ2มันเท่ากันถูกไหมก็คือ A กับ B เสร็จเนี่ยถ้าครูบอกว่าเอ้ย3คูณ2เนี่ย อันนี้คือ B ใช่ไหมจะเท่ากับ C ก็คือ5บวก1อ่ะจริงไหมก็คือจริงถูกไหมเพราะว่า3คูณ2เท่ากับ6 5บวก1ก็เท่ากับ6อะไรเงี้ยก็แสดงว่าฝั่งเนี้ยเป็น6ฝั่งนี้เป็น5บวก1ก็ได้6
หกเหมือนกัน
ใช่ก็แสดงว่าเนี่ยน้องเห็นไหม6กับตัว5บวก1อันนี้คือ A ใช่ไหมอันนี้คือ C เห็นไหมสุดท้ายแล้วก็เท่ากัน
อืม
อันนี้คือกฎการถ่ายทอด โอเค แล้วก็ อันเนี้ยอันนี้พี่ขอเสริมนิดนึงอันนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในเนื้อหาแต่ว่า มันเป็นความรู้เสริมกัน ปกติเวลาน้องใช้การบวกน้องก็เขียนการบวกนี่เลยถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าเวลาน้องเขียนคูณถ้าเป็นตอนน้องประถมก็เขียนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ของมัธยมก็อาจจะมีจุดนี้นึง แต่ว่าบางทีเวลาน้องเรียนสมการเห็นไหมมันก็จะมีแบบไอ้วงเล็บอย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่
คือพี่จะบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่า เวลาน้องเขียนอ่ะส่วนใหญ่ก็ เขาเรียกนะ ส่วนใหญ่น้องจะเขียนแบบนี้ถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดน้องเขียนเนี้ยเวลาในเรื่องสมการเนี้ยก็อาจจะงงนิดนึง ส่วนใหญ่อะเวลาน้องใช้ตัวการคูณใช่ไหมส่วนใหญ่น้องก็ใช้อย่างนี้เพราะว่ามันชินกว่า ก็คือน้องถนัดกว่า ถ้าน้องคูณอย่างเงี้ยเวลาเรื่องสมการอย่างเช่นเหมือน3คูณ x บวก1ไหมมันก็จะแปลกๆใช่ไหม
ใช่
แต่พอน้องเอาเขียนติดกันอย่างเช่น 3x บวก1เนี้ย เห็นป่ะมันก็ง่ายกว่าแล้วก็
ดู
เขียนง่ายกว่า
ดีอ่ะ
ดูดีกว่าใช่ ก็เราก็เลยใช้ไอ้แบบนี้มากกว่า อันนี้ความรู้เสริม โอเค แล้วก็ เรื่องถัดไปอ่ะคืออันนี้ก็เป็นเนื้อหาใหม่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คือบางอันน้องอาจจะเคยเรียนแล้ว อย่างเช่นเรื่องสมบัติการสลับที่อย่างเงี้ยอันนี้น้องน่าจะคุ้นๆใช่แล้วก็สมบัติการเปลี่ยนหมู่อันนี้ก็น่าจะคุ้น แล้วก็ไอ้สมบัติการแจกแจงอันนี้ก็อาจจะคุ้นแต่ว่าอันเนื้อหาใหม่อ่ะมันจะมีอยู่3อันก็คือแรกสมบัติปิดน้องยังไม่เคยเรียน แล้วก็สมบัติการ การมีเอกลักษณ์อันนี้น้องก็ยังไม่เคยแล้วก็ตัวบวกผันน้องก็ยัง แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะสอนอันแรกก่อนเลยก็คือสมบัติการปิด สมบัติการปิดอ่ะอันนี้เป็นเนื้อหาใหม่อาจจะยากนิดนึง ตอนแรกอ่ะสมบัติปิดอ่ะนิยามเขาบอกว่าเขาให้ A และ B อ่ะเป็นจำนวนจริงใดๆนั่นคือ A เป็นจำนวนจริงและ B เป็นจำนวนจริง จะได้ว่า A บวก B ยังคงเป็นจำนวนจริงเหมือน AB เรียกว่าสมบัติปิดการบวกแต่ว่าน้องอาจจะงงๆเพราะว่าไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพี่เปิดตัวอย่างให้ดู
อืม
อ๋ออันนี้โทษอันนี้เป็นสมบัติปิดเหมือนกันแต่ว่าเป็นการคูณคล้ายๆเหมือนเมื่อกี้เลย เดี๋ยวตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดูต่อไป อันนี้แหละสมบัติปิดตัวอย่างอย่างเช่นเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นสมบัติปิดไม่เป็นสมบัติปิดใช่ไหม อันแรกอะสมมติว่าพี่ให้เซตอะ เป็นจำนวนเต็มคี่ กับการบวกก็คือเป็นจำนวนคี่ที่เป็นบวกอะไร อย่างเช่นแบบเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่า สมมุติพี่ให้พ่อเป็น5แม่เป็น3ก็คือ5กับ5เนี่ยเป็นจำนวนคี่ถูกไหมแล้วก็3ก็เป็นจำนวนคี่เหมือนกัน
ใช่
พ่อบวกแม่แล้วได้ลูก น้องเห็นไหม5บวก3ได้อะไรได้8แต่ว่าน้องเห็นไหมพ่อเป็นคี่แม่เป็นคี่แต่ลูกเป็นคู่ถูกไหมแล้วลูกอ่ะไม่เหมือนพ่อแม่แสดงว่าอาจจะอันนั้นก็ได้
คู่
<laughs> ก็แสดงว่าพอลูกไม่เหมือนพ่อแม่ปุ๊บทีเนี้ย มันก็ไม่ใช่ลูกของพ่อแม่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
พอไม่ใช่ลูกของพ่อแม่ปุ๊บก็ไม่เป็นสมบัติเปลี่ยนที คือง่ายๆสมบัติปิดอะเนาะเอาง่ายๆนะ คือการจะเป็นสมบัติปิดได้ก็คือ จะต้องเหมือนกันทุกตัวเลยอย่างเช่นเซตอย่างเงี้ยหรือว่าการดำเนินการอย่างเงี้ยสมมติว่า
อืม
นี้พ่อเป็นคี่ใช่ไหมแม่เป็นคี่ลูกถ้าสมมุติลูกเป็นคี่อันเนี้ยถึงจะเป็นสมบัติปิดเพราะว่ามันเรื่องเซตแล้วก็เรื่องการดำเนินการก็คือตรง อะไรประมาณนี้อันนี้คือสมบัติปิด อันนี้ก็อาจจะยากๆนิดนึง
ครับ
แล้วก็อันนี้สมบัติการที่อันนี้น้องน่าจะคุ้นๆแหละ ก็คือสลับที่การบวกเหมือนเนี้ย5บวก3เท่ากับ3บวก5เหมือนเนี้ย5พี่ให้เป็น A ใช่ไหม3เป็น B ก็สลับมาเป็น B กับ A อะไรเงี้ยเห็นไหมว่ามันก็ยังได้เท่ากันอยู่ อันนี้คือสมบัติการ บวกสลับที่การบวก สลับที่การคูณเหมือนกันอันนี้ใช่ไหม7คูณ2ก็ได้14
ใช่
ถ้าพี่สมมติพี่สลับ2มาข้างหน้า7ไปข้างหลัง ก็ยังได้เท่าเดิมก็คือ14เหมือนกัน
สี่
โอเคอันนี้คือ3ที่ แล้วก็สมบัติการเปลี่ยนหมู่อันนี้น้องว่าน่าจะง่ายๆอยู่ <laughs> ก็สมบัติการเปลี่ยนหมู่ มันก็จะมีเปลี่ยนหมู่บวกแล้วก็เปลี่ยนหมู่การคูณอยู่ไหม อย่างเช่นเหมือนเนี้ย พี่ให้ A เป็น1 B เป็น2แล้วก็ C เป็น3เหมือนเนี้ย1บวก2แล้วก็บวก3อีกที แต่น้องเห็นป่ะว่าเวลาเปลี่ยนหมู่ก็คือเหมือนเนี้ยวงเล็บอันนี้คือมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าพี่เปลี่ยนวงเล็บจากตรงเนี้ยไปเป็น2บวก3แทนอะ สุดท้ายแล้วเห็นไหมก็ยังได้ค่าเท่ากันก็คือเหมือนเนี้ยอ๋อน้องคุ้นไหมเวลาเราทำการบวกเราต้องบวกภายในวงเล็บก่อน
ใช่ใช่
ใช่เหมือนเนี้ยวงเล็บมี1บวก2ใช่ไหมก็เราก็บวกก่อนแล้วก็ค่อยไปบวกกับตัวนอก ก็จะได้ไอ้ฝั่งนี้ก็จะได้3บวก3แต่มันน้องพอมาดูอีกฝั่งนึงปุ๊บพอพี่เปลี่ยนจาก1บวก2อ่ะ เปลี่ยนวงเล็บอ่ะไปเป็น2บวก3เวลาเราบวกก็ต้องบวกในวงเล็บก่อนอันนี้ก็จะได้เป็น5ถูกไหมแล้วก็อันนี้เป็น1ก็แสดงว่า3บวก3ก็ยังได้6แต่1บวก5ก็ได้6เหมือนกันอะไรแบบนี้อันนี้คือสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเปลี่ยนวงเล็บไปอันไหนก็ยังได้ค่าเหมือนเดิม สมบัติเปลี่ยนการคูณก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเหมือนแค่เมื่อกี้เลยเปลี่ยนวงเล็บ แต่ว่าอันนี้เวลาเราคูณก็ในวงเล็บเหมือนกันก่อนก็อันนี้ได้6แล้วก็คูณกับ4อันนี้ก็ได้12แล้วก็มาคูณกับ2ก็จะได้เห็นไหมเท่ากัน โอเค แล้วก็ทีนี้อันนี้แหละเนื้อหาใหม่ อีกตัวหนึ่ง เรื่องของสมบัติการมีเอกลักษณ์ เขาพูดถึงเอกลักษณ์มันก็เหมือนเมื่อกี้เหมือนกันจะมีทั้งการบวกแล้วก็การคูณ แต่ว่าพอพูดถึงเอกลักษณ์การบวกนิยามของมันก็คือจำนวนจริงจำนวนหนึ่งที่ได้ดำเนินการบวกกับจำนวนจริง A ใดๆแล้วยังคงได้ผลลัพธ์เป็น A เช่นเดิมเอาง่ายๆเหมือนเนี่ยเดี๋ยวพี่เขียนดูนะ เหมือนอย่างเช่น พี่อยากจะเอาสัก10แล้วกันสมมติ10บวกกับอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง แล้วก็ยังได้10เหมือนเดิมอ่ะ น้องว่าพี่ควรใส่อะไร เนี่ยไอ้วงเล็บนี้10บวกอะไรดีแล้วได้10
ศูนย์
0เอ้าแล้วน้องรู้ได้ไงว่าเป็น0ล่ะเพราะว่า เวลาเราเอา10บวก0ใช่ไหม มันก็ยังได้10ถูกไหม ซึ่งไอ้ตัว0เนี่ยคือพี่จะบอกว่า มันก็คือเอกลักษณ์การบวกแหละคือเอาง่ายๆคำว่าเอกลักษณ์การบวกก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่บวกกับมัน ก็ยังคงได้ตัวมันเองเหมือนเดิม ก็คือเหมือน0น่ะบวกกับ10อย่างเงี้ยก็ยังคงได้10อะไรเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าเอกลักษณ์การบวก อันนี้น้องเข้าใจยัง โอเค แล้วก็ในส่วนของเอกลักษณ์การคูณเหมือนกันเลยแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนจากบวกเป็นคูณสมมุติว่าพี่เอา ไม่เอา10แล้วเอาเป็น สัก เท่าไหร่ดี35แล้วกันอ่ะ35 35อันนี้พี่เขียนคูณนะ35คูณกับอะไรไม่รู้ ก็ยังได้35น้องว่าตัวนั้นคืออะไร
หนึ่ง
หนึ่ง คล้ายๆเหมือนเมื่อกี้ถูกป่ะแต่เมื่อกี้เราเอาศูนย์บวกแล้วได้ตัวมันเองอันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าอันเนี้ย35คูณ1อ่ะมันก็ได้35เหมือนเดิมซึ่งหนึ่งตัวเนี้ยก็คือเอกลักษณ์การคูณนั่นเอง
อืม
ก็คือหมายความว่าเหมือนพี่เอา คือเอาง่ายๆเอกลักษณ์การคูณก็เหมือนการบวกก็คืออะไรก็แล้วแต่ไปคูณกับอีกตัวหนึ่งอ่ะก็ยังได้ตัวเดิมก็คือเหมือนเนี้ยตัวมันเองคูณกับ35ก็ยังได้35เหมือนเดิมใช่อันเนี้ยหนึ่งตัวเนี้ยก็คือเอกลักษณ์การคูณ อ่ะโอเค
โอเค
แล้วก็เสร็จทีเนี้ย อ่ะอันนี้สมบัติการมีตัวผกผันอันนี้ยากขึ้นนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยมันก็คือ ต่อจากเรื่องเมื่อกี้ คือเมื่อกี้อันนี้คือเอกลักษณ์การบวกถูกไหมอันนี้คือเอกลักษณ์การคูณ เสร็จเนี้ยคำว่าตัวผกผันอ่ะนี่พี่ขออนุญาตอธิบายนิยามก่อนนิดนึง ตัวผกผันการบวกก็คือจำนวนจริงของจำนวนหนึ่งที่ได้ดำเนินการบวกกับจำนวนจริง a ใดๆเราได้ผลลัพธ์เป็นเอกลักษณ์การบวก สมมุติว่าพี่เขียนเป็นอะไรดีสมมุติ1บวกกับอะไรก็ไม่รู้ สักอย่างหนึ่งสมมุตินะ แล้วพี่ได้0น้องว่าตัวนี้คืออะไร
ลบ
ลบ
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง แล้วน้องดูเลยก็ว่าเป็นลบหนึ่งล่ะ ก็คือ น้องจำได้ไหมไอ้ศูนย์เนี่ยคุ้นๆไหม
ใช่
ศูนย์ตัวเนี้ยก็คืออะไรเนาะก็คือ เอก
เอกลักษณ์
ลักษณ์การบวกถูกไหม
ใช่
ใช่เอกลักษณ์การบวกซึ่งการคำว่าการมีตัวผกผันก็คือมันคือตัวตรงข้ามของเอกลักษณ์นั่นแหละ คือเอาง่ายๆเมื่อกี้เราบวกกับตัวมันเองแล้วได้ตัวมันเองแต่ตอนเนี้ยเราบวกกับอะไรสักตัวแล้วได้เอกลักษณ์การบวกก็คือเอกลักษณ์บวกก็คือศูนย์ใช่ไหมเหมือนเนี้ยหนึ่งบวกกับ น้องบอกว่าหนึ่งถูกไหมก็ยังได้ศูนย์อย่างเช่นเหมือนสมมุติว่าพี่ให้เป็นอะไร
ลบหนึ่ง
พี่สมมุติพี่เปลี่ยนโจทย์นะเป็นลบสามก็ได้ ลบสามบวกกับอะไรเนาะแล้วได้ศูนย์
สาม
สามเพราะว่าเนี่ยคือคำว่าตัวผกผันอ่ะก็คือเอาง่ายมีวิธีเช็คอยู่ เหมือนเนี่ยอันนี้หนึ่งใช่ไหมตัวผกผันของหนึ่งก็คือลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
อันนี้ตัวผกอันนี้คือลบสามตัวผกผันก็คือสามถูกไหมถ้าสมมุติว่า เป็นอ๋อเป็นอะไรดีเป็น20สมมุติ ตัวผกผันก็คือ
ลบ
ลบ
20
20ถูกไหมก็ยังได้ศูนย์เหมือนเดิมอันนี้เขาเรียกว่าตัวผกผันการบวก โอเคอันนี้น้องเก็ตใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วก็อันถัดไป อันนี้ก็คือตัวอย่างที่พี่จะให้ดูแต่ว่าอันนี้คือพี่ก็อธิบายละโอเค แล้วก็ทีเนี้ยอันนี้เป็นผกผันเหมือนกันแต่เมื่อกี้เป็นการบวกใช่ไหมอันเนี้ยเป็นการคูณนิยามของผกผันการคูณก็เหมือนกันเลยแต่ตัวเนี้ยจะทำการดำเนินการคูณก็คือใช้วิธีการคูณ อย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่น เหมือน อะไรดีอย่างเช่น2คูณกับอะไรสักตัวหนึ่ง แล้วได้1เพราะว่าน้องจำได้ไหม1ก็คือเอกลักษณ์การคูณถูกไหม น้องคิดว่าเอาอะไรคูณแล้วได้1 2คูณกับอะไร
ลบ
อ่ะ สองคูณกับอะไรอีกเนี่ยเราเห็นปะ สมมติว่า a ของพี่อ่ะคือสอง น้องว่าตัวผกผันคืออะไร
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอะไร นี่
อะไรนะ
หนึ่งหาร
อ๋อหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหารสองใช่ไหม
หนึ่งหารสอง
น้องรู้ไหมทำไมเป็นหนึ่งหารสองคือ น้องเห็นปะถ้าสมมุติน้องเอาสองอะไปคูณกับหนึ่งคูณหนึ่งหารสองอะเห็นไหมว่าตัดสมมุติมันก็ยังได้หนึ่ง
อ๋อ
ก็คือง่ายๆถ้าเป็นคือคำว่าตัวผกผันอะ หนึ่งหรือว่าอะถ้าน้องเคยเรียนตอนมต้นใช่ไหม ถ้าน้องเคยเห็นตัวนี้ไหมสองกำลังลบหนึ่ง คุณใช่ไหมสองกำลังลบหนึ่งอะถ้าน้องเคยเรียนเรื่องเศษส่วนอะมันสามารถกลับไปเป็นอะไร เป็นหนึ่งส่วน
หนึ่ง
สองกำลังหนึ่ง ก็คือหนึ่งกำลังส่วนสองแหละอะซึ่งตัวเนี้ยที่พี่ไม่ได้บอกเพราะว่าหนึ่งส่วนสองอะจริงๆมันก็คือตัวสองกำลังลบหนึ่งอยู่แล้วก็คือตัวผกผันนั่นแหละ ทีเนี้ย สมบัติการแจกแจงอันนี้น้องน่าจะเคยละก็คือแค่แจกแจงเข้าไปถูกไหมเหมือนเนี้ยสามคูณสี่แล้วก็สามคูณห้าอย่างเงี้ยกระจายเข้าไปอันนี้เขาเรียกว่าการแจกแจง โอเค แล้วก็ทีนี้อ่ะเรามาสรุปดีกว่า เมื่อกี้พี่สอนว่าจำนวนจริงก็คือ มันคือการที่เอาจำนวนตรรกยะกับ จำนวนอตรรกยะมารวมกัน อ่ะจำนวนตรรกยะก็คือเกิดจากจำนวนเต็มกับจำนวนไม่เต็มมารวมกันถูกไหมจำนวนเต็มก็เกิดจากการที่เอาเต็มบวกเต็มลบแล้วก็ศูนย์มารวมกัน อ่ะ แล้วก็สิ่งเนี้ย อันนี้เวลาเราจะพูดถึงระบบจำนวนจริงอ่ะน้องจำไว้เลยนะจะต้องมีเซตของจำนวนจริง แล้วก็ การบวกลบคูณหารอะไรเงี้ยถึงจะกลายเป็นระบบได้ แล้วก็เรื่องของสัญญาพจน์ก็มีการสะท้อนกฎการสมมาตรแล้วก็กฎการถ่ายทอด แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ เรื่องของสมบัติมีสมบัติปิดสมบัติการลำดับที่สมบัติเป็นหมู่สมบัติเอกลักษณ์ สมบัติการมีตัวผกผันแล้วก็สมบัติการแจกแจง โอเคแล้วก็เดี๋ยวพี่น่าจะให้แบบฝึกน้องไป ทำ
โอเค
มีอยู่สองอันนะ น้องไม่มีคำถามแล้วใช่ไหม โอเคถ้างั้นพี่ก็ขอจบการสอนน้องเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ